คัมภีร์อนาคตวงศ์ อนาคตวงศ์ เป็นคัมภีร์พรรณนา ประวัติของพระพุทธเจ้าในอนาคต สิบพระองค์ โดยมี วรรณคดีบาลี ว่าด้วยเรื่องพระพุทธเจ้าในอนาคต รวมสี่เรื่องคือ คัมภีร์อนาคตวงศ์ เป็นผลงานของท่านพระกัสสปะเถระ ชาวอินเดียใต้ มีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ผลงานนี้ ประพันธ์ด้วยคาถาตลอดเรื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คาถา ผู้รจนาได้ยกเนื้อความทั้งหมด ให้เป็นพระวาจาของ พระพุทธเจ้า ประธานตรัสเล่าถึงชีวประวัติของ พระศรีอริยเมตไตร ผู้จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต สอง อมตะรสธารา อรรถกถาอนาคตวงศ์ สามผูกจบ ผลงานของพระอุปติสสะเถระ ชาวลังกาทวีป สาม อมตะ รสธารา ฎีกาอนาคตวงศ์เจ็ดผูกจบ ผลงานของ พระอุปติสสะเถระ ชาวลังกาทวีป คัมภีร์ทั้งสาม ปรากฏในรายการชื่อคัมภีร์ที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ สมัยกรุงศรีอยุธยา พระราชทานส่งไป ช่วยผดุงพระพุทธศาสนาในประเทศลังกา เมื่อพ.ศ. สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า สี่ คัมภีร์ทัสสะโพธิสัตตุปฏิกถา กล่าวถึงพระพุทธเจ้าในอนาคตสิบพระองค์ พระบัณฑิตเถระได้ตรวจสอบ และจัดทำคำแปลเป็นภาษาสิงหล พิมพ์เผยแพร่ในลังกา เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก สำหรับ อนาคตวงศ์นี้เป็นคัมภีร์อนาคตวงศ์ฉบับร้อยแก้ว ที่รจนาในประเทศไทย ซึ่งแตกต่างไปจากฉบับร้อยกอง ของพระกัสสปะเถระ รจนาก่อนสมัยสุโขทัย เพราะในบานแพนก ของหนังสือไตรภูมิพระร่วง พระราชนิพนธ์ของพระยาลิไทย ระบุชื่อคัมภีร์อนาคตวงศ์ไว้ด้วย สถานที่แต่งและสมัยที่แต่ง ในเนื้อหาของคัมภีร์อนาคตวงศ์นี้ มิได้กล่าวถึงผู้แต่งและประวัติการแต่งไว้ เนื้อหาสาระ พระสารีบุตรเถระทูลอาราธนาให้ตรัสแสดงเรื่อง พระพุทธเจ้าในอนาคตสิบพระองค์ ซึ่งจัดเป็นอุเทศที่ หนึ่งถึงสิบ ดังต่อไปนี้ อุเทศที่หนึ่ง เรื่อง พระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า พระศรีอริยเมตไตรเป็นพระโพธิสัตว์จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิต ถือปฏิสนธิในครรภ์ของพระนางพรหมวดี ภรรยาของสุพรหมพราหมณ์ ปุโรหิตของพระเจ้าสังฆจักรพรรดิแห่งเกตมดีนคร เมื่อทรงประสูติได้มีนิมิตน้อยใหญ่ สามสิบสอง ประการปรากฏ แม้ปราสาทสามหลังก็ปรากฏด้วยเพื่อเป็นที่ประทับ พระโพธิสัตว์ได้เสวยสุขเป็นอันมาก มีพระชนมายุ แปดพัน ปี ทอดพระเนตรเห็นนิมิตทั้งสี่ ทรงพอพระทัยในการบวช เสด็จขึ้นสู่ปราสาท ปราสาทก็ลอยขึ้นสู่อากาศ มาลงที่ใกล้โพธิมณฑล ท้าวมหาพรหมอัญเชิญอัฐบริขารมาถวาย พระโพธิสัตว์ทรงเอาพระขันแก้วตัดพระเมาลี ทรงรับเครื่องอัฐบริขารที่ท้าวมหาพรหมนำมาถวาย ผนวดแล้วบำเพ็ญเพียร มีคนบวชตามเป็นอันมาก พระโพธิสัตว์ประทับนั่งเหนืออปราชิตบัลลังก์ในปฐมยาม ทรงบรรลุบุพเพนิวาสานุสติญาณในมัชฌิมยาม ทรงทำให้แจ้งทิพจักขุญาณในปัจฉิมยาม ทรงพิจารณาปัจจัยการ สิบสอง ประการ ในเวลารุ่งอรุณ ทรงบรรลุพระสัพพัญญุตญาณ กล่าวถึงประมาณพระวรกายของพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า มีพระฉัพพรรณรังสีจากพระวรกาย ทำให้สว่างไสวทั้งกลางวันและกลางคืน คนทั้งหลายอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ บริโภคข้าวสาลีที่เกิดด้วยพุทธานุภาพ พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรได้ทูลถามถึงบุญบารมีที่พระศรีอริยเมตไตรได้บำเพ็ญ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสพยากรณ์ถึงอดีตชาติของพระศรีอริยเมตไตรเมื่อครั้งเสวยชาติเป็นพระเจ้าสังฆจักรพรรดิแห่งอินทปัตถนคร ในสมัยของพระสิริมัตตพุทธเจ้า วันหนึ่งได้พบสามเณรในสำนักพระสิริมัตตพุทธเจ้า จึงเสด็จมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ซึ่งประทับอยู่ที่บุพพาราม แม้ทรงลำบากพระวรกาย ก็ไม่ทรงท้อถอย พระพุทธเจ้าเนรมิตเพศเป็นมานพน้อย เนรมิตรถเสด็จออกไปรับพระโพธิสัตว์ มาสู่บุพาราม พระโพธิสัตว์ได้ถวายศีรษะของพระองค์แด่พระพุทธเจ้า บูชาพระธรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่พระองค์ จุติไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต ด้วยอานิสงส์บารมีจึงทำให้ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า อุเทศที่สองเรื่องพระรามพุทธเจ้า เมื่อศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรเสื่อมไปแล้ว ไฟจะไหม้แผ่นดิน เมื่อภัทรกัปล่วงไปแล้ว เป็นช่วงสุญญกัป ต่อจากสุญญกัปเป็นมันทกัป ในมันทกัปจะมีพระพุทธเจ้าสองพระองค์คือ พระรามพุทธเจ้า และพระธรรมราชาพุทธเจ้า พระรามพุทธเจ้าเสด็จอุบัติก่อน มหาชนได้อาศัยต้นกัณฑปพฤกษ์ ต้นหนึ่ง บังเกิดด้วยพุทธานุภาพเลี้ยงชีพ ในอดีตชาติพระรามพุทธเจ้า เสวยพระชาติเป็นมานพชื่อนารทะ ในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า ทรงจุดไฟที่ศีรษะบูชาพระพุทธเจ้า ได้รับพระพุทธพยากรณ์แล้วไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต อุเทศที่สามเรื่อง พระธรรมราชาพุทธเจ้า เมื่อศาสนาพระรามพุทธเจ้าเสื่อมแล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศลจักตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่า พระธรรมราชา มหาชนอาศัยต้นกัณฑปพฤกษ์ที่เกิดด้วยพุทธานุภาพเลี้ยงชีวิตในอดีตชาติ พระธรรมราชาพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นมานพชื่อสุทธะ ในสมัยพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโกนาคมนะ ได้ถวายดอกบัวสองดอกแด่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าประทับนั่งบนดอกบัวนั้น สุทธมานพได้เอาต้นอ้อสี่ต้น มาตั้งไว้สี่ทิศ เอาผ้าขึงกั้นป้องกันความร้อนถวายพระพุทธเจ้า ตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ด้วยอานิสงส์แห่งการถวายดอกบัวและผ้า จึงได้รับพุทธพยากรณ์ว่า จะได้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต อุเทศที่สี่เรื่อง พระธรรมสามีพุทธเจ้า เมื่อพระศาสนาพระรามพุทธเจ้า และพระธรรมราชาพุทธเจ้าเสื่อมไปแล้ว มันตกัปจะถูกไฟไหม้ ต่อจากนั้นมีกัปชื่อ สารกัป พระอภิภูเทวราชหรือพญามาร จากได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าพระธรรมสามี มหาชนอาศัยขุมทรัพย์ที่เกิดด้วยพุทธานุภาพเลี้ยงชีวิต ในอดีตชาติ พระธรรมสามีพุทธเจ้า เสวยพระชาติเป็นมหาเสนาบดีนามว่าโพธิ ในสมัยของพระกัสสปะพุทธเจ้า ณ กาลครั้งนั้น พระกัสสปะพุทธเจ้าเสวยผลสมาบัติ ภายใต้ต้นนิโครธ เสด็จออกจากผลสมาบัติ ประทับอยู่ณพระเชตวัน พระเจ้ากิงกิสมหาราช ทรงทราบอานิสงส์ผลสมาบัติ ทรงมีพระประสงค์ จะถวายทานแด่พระพุทธเจ้าก่อน ทรงให้ราชบุรุษป่าประกาศว่า ถ้าผู้ใดถวายทานแด่พระพุทธเจ้าก่อน ผู้นั้นจะได้รับราชทาน แล้วทรงให้ทหารอารักขา ล้อมพระเชตวันไว้ โพธิมหาเสนาบดี ปรารถนาจะถวายทานแด่พระพุทธเจ้าก่อน จึงนำผ้าและพัดมาสู่พระเชตวัน ถูกอมาตย์ราชบุรุษจับนำตัวเฝ้าพระเจ้ากิงกิสามหาราช พระเจ้ากิงกิสามหาราชทรงพิโรธ รับสั่งให้นำตัวโพธิมหาเสนาบดีไปประหารที่ป่าช้า พระกัสสปะพุทธเจ้าทรงทราบด้วยทิพจักขุญาณ จึงเสด็จมาแสดงธรรมแก่โพธิมหาเสนาบดี และโพธิมหาเสนาบดี ตั้งความปรารถนาถวายชีวิตเป็นทาน แด่พระพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้าได้ตรัสพยากรณ์ว่า โพธิมหาเสนาบดีจักได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต โพธิมหาเสนาบดีจุติแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต อุเทศที่ห้าเรื่องพระนารถพุทธเจ้า เมื่อศาสนาพระธรรมสามีพุทธเจ้าล่วงไปแล้ว สารกัปผ่านไปแล้ว รู้ถึงสุญญกัป เมื่อสุญญกัปผ่านไป มันทกัปบังเกิดขึ้น ในมันทกัปมีพระพุทธเจ้าสองพระองค์คือ พระนารถพุทธเจ้า และพระรังสีมุนีพุทธเจ้า อสุรินทราหูจักตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก่อน ทรงพระนามว่า พระนารถพุทธเจ้า ในสมัยของพระองค์จักมีรถเจ็ดประการในแผ่นดิน มหาชนอาศัยรถดินเลี้ยงชีพ ในอดีตชาติ พระนารถพุทธเจ้า เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ ทรงพระนามว่าสิริคุต ในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า พระองค์ทรงพระราชทานพระนครแก่พราหมณ์แปดคน ผู้มาขอพระนคร แล้วทรงพาพระราชเทวีและพระราชโอรส พระราชธิดาเสด็จออกจากพระนคร ไปทรงบำเพ็ญศีลบนยอดเขาแห่งหนึ่ง มียักษ์ตนหนึ่งมาทูลขอพระโอรสและพระธิดาเป็นอาหาร พระเจ้าสิริคุตทรงพระราชทานและตั้งความปรารถนา ขอให้ทานนี้จงเป็นปัจจัยให้ได้ บรรลุพระสัพพัญญุตญาณ ครั้งนั้นพื้นปฐพีได้หวั่นไหวสั่นสะเทือน ยักษ์ได้กัดกินพระโอรสพระธิดาต่อหน้าพระพักตร์ พระเจ้าสิริคุตทรงมีพระทัยมั่นคง มิหวั่นไหว พระองค์ได้รับพยากรณ์ว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต อุเทศที่หกเรื่อง พระรังสีมุนีพุทธเจ้า เมื่อพระศาสนาของพระนาถพุทธเจ้าล่วงไปแล้ว โสนพราหมณ์จักได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่ารังสีมุนี ในสมัยของพระองค์ มหาชนเลี้ยงชีวิตด้วยพาณิชยกรรมและเกษตรกรรม ในอดีตชาติ พระรังสีมุนีพุทธเจ้า เมื่อครั้งเป็นพระโพธิสัตว์ เสวยพระชาติเป็นมาฆมานพ ในสมัยของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากากุสันทะ มาฆมานพเป็นพ่อค้าที่ฉลาด แต่ประสบทุกข์ สิ้นสูญทรัพย์สินเงินทองที่หามาได้จำนวนมากถึงสามครั้งสามคราว จึงเดินทางไปเมืองโกสัมพี รักษาศีลอุโบสถ ในวันเพ็ญสิบห้าค่ำ อัครสาวกของพระกกุสันทะพุทธเจ้า เหาะมารับทานของมาฆมานพ มาฆมานพตั้งความปรารถนา ขอให้ผลแห่งการถวายทาน จงเป็นปัจจัย ให้ได้สำเร็จพระสัพพัญญุตญาณในอนาคต มาฆมานพนี้ได้รับพุทธพยากรณ์ว่า จะได้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต อุเทศที่เจ็ด เรื่องพระเทวเทพพุทธเจ้า เมื่อพระศาสนาของพระรังสีมุนีพุทธเจ้าล่วงไปแล้ว และมันตกัปก็ล่วงไปแล้ว เกิดมีมันตกัปหนึ่ง ในกัปนั้นจะมีพระพุทธเจ้าสองพระองค์คือ พระเทวเทพพุทธเจ้า และพระนรสีพุทธเจ้า สุพระพราหมณ์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก่อน ทรงพระนามว่า พระเทวเทพ ในสมัยของพระองค์ พื้นปฐพีจะมีข้าวสาลีหอม เป็นปกติโดยพุทธานุภาพ มหาชนไม่ต้องทำไร่ไถนา ไม่ต้องค้าขาย เลี้ยงชีวิตด้วยข้าวสาลีหอม ที่เกิดด้วยพุทธานุภาพ จะมีต้นกัลปพฤกษ์ต้นหนึ่งอุบัติ ห้อยระยะเต็มไปด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ คนทั้งหลายต้องการอะไร ก็ไปสอยเอาสิ่งนั้น จากต้นกัลปพฤกษ์นั้น ในอดีตชาติ พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติ เป็นพระยาช้างฉันทัน ในสมัยพระโกนาคมนะพุทธเจ้า พระยาช้างฉันทัน เห็นสรีระของพระอัญญาตโกณทัญญะ ซึ่งปรินิพพานที่ฝั่งสะฉันทัน พระยาช้างฉันทัน ได้อธิษฐานขอบุญกุศลที่เคยบำเพ็ญมาให้เกิดเรื่อย จึงเอาเรื่อยนั้นเรื่อยงาทั้งสองของตน ทำงาของตนข้างหนึ่งเป็นราง ข้างหนึ่งเป็นรูปนกยุง ประดิษฐานสรีระของพระเถระไว้กับราง แล้วรวบขนบนศีรษะของตน จุดไฟบูชาสรีระของพระเถระ โขลงช้างพากันสมโภชการเผาสรีระเจ็ดวัน หลังจากนั้นได้อัญเชิญสรีระของพระเถระออกจากราง นำไปประดิษฐานไว้บนนกยูง แล้วจุดไฟเผาสรีระของพระเถระ ตั้งความปรารถนาขอให้การถวายงาจงเป็นปัจจัยให้ได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณ สุภพราหมณ์ได้รับพุทธพยากรณ์ว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต อุเทศที่แปดเรื่องพระนรสีพุทธเจ้า เมื่อศาสนาของพระเทวเทพพุทธเจ้าล่วงไปแล้ว โตเทยะพราหมณ์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่านรสี มีพระวรกายสูงหกสิบศอก มีพระชนมายุ แปดหมื่น ปี มีต้นแคฝอยเป็นต้นไม้ตรัสรู้ ด้วยพุทธานุภาพจะมีข้าวสาลีหอมเกิดเป็นปกติ มหาชนไม่ต้องทำไร่ไถนา ไม่ต้องค้าขาย อาศัยข้าวสาลีหอมบริโภค มีต้นกัลปพฤกษ์อุบัติขึ้นให้มหาชนอาศัย ใครต้องการสิ่งของอะไร ก็ไปสอยเอาจากต้นกัลปพฤกษ์นั้น ในอดีตชาติโตเทยพราหมณ์เป็นพ่อค้า ชื่อนันทมานพ ได้ถวายทาน ผ้ากำมะปนผืนหนึ่ง และทองแสนตำลึงแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ได้ตั้งความปรารถนาขอให้อานิสงส์แห่งการถวายทานนี้ ให้มีอำนาจแผ่ไปตลอดโยชน์หนึ่งในเบื้องบน และแผ่ไปตลอดโยชน์หนึ่งในเบื้องล่าง นางกุมารีคนหนึ่งพบพระปัจเจกพุทธเจ้า เรียนถามความเป็นไปในการถวายทานของนันทมานพ แล้วถวายผ้าผืนหนึ่ง ปรารถนาเป็นอัครมเหสีในเวลาที่นันทมานพเป็นพระราชา นันทมานพและนางกุมารีได้ช่วยกันสร้างศาลาหลังหนึ่ง ในที่ถวายทานและให้ช่างสลักรูปพระปัจเจกพุทธเจ้าที่เสาศาลา เมื่อการผ่านพ้นไปแล้ว ทั้งสองก็จุติไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นันทมานพจุติจากดาวดึงสวรรค์ลงมาเกิดเป็นพระเจ้าธรรมราชาในเมืองทวารวดี ส่วนนางกุมารี ครั้นจุติแล้วก็ได้มาเกิดเป็นธิดาเศรษฐี ในที่สุด ได้เป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าธรรมราชานั้น ครั้นจุติแล้วพระโพธิสัตว์ก็ได้เสวยมนุษย์สมบัติและเทพยสมบัติเป็นอันมาก มาบังเกิดเป็นโตเทยพราหมณ์ ได้รับพุทธพยากรณ์ว่า จะได้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต อุเทศที่เก้าเรื่อง พระติสสะพุทธเจ้า เมื่อศาสนาของพระนรสีพุทธเจ้าสิ้นสุดลงแล้ว มันทกัปผ่านพ้นไปแล้ว สุญญกัปได้อุบัติขึ้น เมื่อสุญญกัปผ่านพ้นไปแล้ว มันทกัปหนึ่งอุบัติขึ้น ในมันทกัปนั้นมีพระพุทธเจ้าสองพระองค์คือพระติสสะพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง พระสุมังคละพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ช้างธนบาลหรือ ช้างนาราคีรี จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก่อน ทรงพระนามว่าติสสะ ทรงมีพระวรกายสูงแปดสิบศอก มีต้นนิโครธเป็นต้นไม้ตรัสรู้ มีพระชนมายุ แปดหมื่น ปี ด้วยพุทธานุภาพจะบังเกิดมีต้นกัลปพฤกษ์ บนต้นกัลปพฤกษ์นั้นมีเนยใส เนยข้น น้ำมัน และของขวัญเคี้ยวทุกอย่าง คนทั้งหลายอาศัยต้นกัลปพฤกษ์นั้นเลี้ยงชีวิต ในอดีตชาติ ช้างธนบาลหรือช้างนาราคีรี เสวยพระชาติเป็นพระธรรมเสนกุมาร พระโอรสพระองค์หนึ่งของพระเจ้าธรรมราชา ในสมัยพระโกนาคมนะพุทธเจ้า พระธรรมเสนกุมาร ได้ทรงศึกษาศิลปะเกี่ยวกับทานและศีล ฝ่ายพระโอรสพระองค์อื่น ก็ทรงศึกษาศิลปะต่างๆกันไป มีวิชา ลูกศรอาบยาพิษ วิชาดอกไม้ไฟ วิชาทอง วิชามนต์แปลงร่างเป็นงู พระเจ้าธรรมราชาทรงทดสอบว่าพระราชโอรสพระองค์ใด จะสมควรเป็นพระราชาต่อไป โดยส่งพระโอรสทั้งห้า ลงเรือไปแสดงศิลปะ พระโอรสทั้งสี่พระองค์ได้สิ้นพระชนม์เพราะความเขาพระธรรมเสนกุมารไปฝากตนเป็นศิษย์ของฤาษีแปดหมื่นตน ได้เจริญอภิญญาและสมาบัติ เป็นผลสำเร็จเดินทางกลับพระนคร ได้รับราชสมบัติจากพระราชบิดา มีพระนางลำพุษาเทวีเป็นพระมเหสี ต่อมา พระมเหสีลัมพุสาเทวีก็ประสูติพระโอรสและพระธิดา วันหนึ่งมียักษ์ตนหนึ่ง มาทูลขอพระโอรสและพระธิดาเป็นอาหาร พระเจ้าธรรมเสนโปรดพระราชทานพระโอรสและพระธิดาเป็นทานแก่ยักษ์ ตั้งความปรารถนา ขอให้ได้พระสัพพัญญุตญาณ เมื่อประกาศความปรารถนาแล้ว พื้นปฐพีได้หวั่นไหว ต่อมาได้ทรงยกพระมเหสีและราชสมบัติเป็นทานให้แก่ชายคนหนึ่ง ตั้งความปรารถนาพระสัพพัญญุตญาณซ้ำอีก ครั้งนี้อัศจรรย์ทั้งมวลได้บังเกิดขึ้น ต่อมาพระเจ้าธรรมเสนได้ออกผนวด เจริญกสิณและบริกรรม อย่างอภิญญาและสมาบัติให้บังเกิด อยู่ในสำนักของเหล่าฤาษี พระฤาษีธรรมเสนได้ฟังธรรมของพระโกนาคมนะพุทธเจ้า เกิดความเลื่อมใส ถวายศีรษะของพระองค์บูชาพระโกนาคมนะพุทธเจ้า ตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า และได้รับพุทธพยากรณ์ว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งในอนาคต อุเทศที่สิบ เรื่องพระสุมังคละพุทธเจ้า เมื่อศาสนาพระติสสาพุทธเจ้าสิ้นสุดแล้ว ช้างปาลิเลยกะโพธิสัตว์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าพระสุมังคละ ทรงมีพระวรกายสูงหกสิบศอก มีพระพุทธรัศมีทองและเงิน ในเวลากลางวันและกลางคืน มีพระชนมายุหนึ่งแสนปี มีไม้กากระทิงเป็นไม้ตรัสรู้ ด้วยพุทธานุภาพจะเกิดมีต้นกระประพฤกษ์ต้นหนึ่ง ห้อยระยะด้วยสิ่งของต่างๆ มหาชนไม่ต้องทำไร่ทำนา ไม่ต้องค้าขาย อาศัยต้นกระประพฤกษ์เลี้ยงชีวิต เป็นสุขทั่วหน้า ในอดีตชาติช้างปาลิเลยกะ เสวยพระชาติเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ทรงพระนามว่า มหาปนาทะ ในสมัยพระกุกุสันทะพุทธเจ้า ขุนคลังแก้วของพระเจ้ามหาปนาทะ ได้พบพระกุกุสันทะพุทธเจ้า จึงวาดเขียนรูปพระพุทธเจ้ามาถวายพระเจ้ามหาปนาทะทอดพระเนตร พร้อมพรรณนาสดุดี พระคุณพระพุทธเจ้าให้ทรงทราบ พระเจ้ามหาปนาทะได้ทรงสดับแล้ว ทรงถึงแก่พระวิสัญญีภาพ เมื่อทรงฟื้นแล้วได้ทรงอภิเษกขุนคลังแก้วนั้น เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ส่วนพระองค์ได้ทรงผนวดในสำนักพระกุกุสันทะพุทธเจ้านั้น เมื่อได้ทรงสดับธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้ว ได้ทรงเลื่อมใส ทรงถวายศีรษะเป็นพุทธบูชา ตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต จุติแล้วไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต ในคัมภีร์อนาคตวงศ์กล่าวว่า ช้างปาริเลยกะนี้ ได้รับพุทธพยากรณ์ว่า จักเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ลำดับต่อไปเป็นนิทานชาดก ในคัมภีร์อนาคตวงศ์ ที่ได้รวบรวมคำทำนาย พระพุทธเจ้าทั้งสิบพระองค์ ไว้ในคัมภีร์อนาคตวงศ์แยกเป็นแต่ละเรื่องของพระพุทธเจ้าทั้งสิบพระองค์ ผู้ที่สดับตรับฟัง ควรฟังและพิจารณาให้อย่างถี่ถ้วน และคิดตรึกตรองให้ดี และเทปต่อไป เรื่องพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า เป็นอุเทศต่อไป